สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูพื้นที่สองไร่นะครับ โฉนดคุดแดงนะครับ พื้นที่แปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก พื้นที่สองไร่ขายไร่ละหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต น้ำไฟครบนะครับ พื้นที่แปลงนี้มีวิวเขาให้ดูชัดเจน ในพื้นที่เป็นพื้นที่เปล่านะครับ ไม่ได้ปลูกอะไรไว้ เรามาถมดินปรับปรุงสร้างบ้านได้เลยนะครับ ด้านที่ติดกับเรานั้นก็มีเพื่อนบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านอาศัยอยู่เป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียงกับเรา ไม่เปลี่ยวนะครับ เพราะด้านหน้านั้นติดถนนคอนกรีต ส่วนตรงข้ามกับแปลงของเรานั้น ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ เวลาก็ทำนาข้าวก็จะสุกอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีวิวเขาให้เราเห็นอยู่ด้วยนะครับ พื้นที่แปลงนี้สวยนะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต น้ำไฟครบนะครับ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวนะครับ พื้นที่สองไร่นะครับ ขายไร่ละหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท ถ้าถ้าเกิดถูกใจก็มาต่อรองได้นะครับ สนใจดูสถานที่ได้ทุกวันนะครับ หรือว่าโทรมาก่อนก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด เก้า นัดดูสถานที่ได้ทุกวันนะครับ